มาหนูใส่เอง
ก็นี่ไงมึงก็ดูดีนี่ไงมึงใจกูใจให้มึงนะมึงดูดินี่นี่
ก็แค่นั้นหนูก็ทำถูกอ่ะ
เดี๋ยวก็มึงก็ตักนมใหญ่ดีแล้วมาคนแล้วก็กองตี
แม่ควรต้องมานั่งหนูทำเอง
หน้าหนีถ้ากูไม่นั่งแล้วมึงจะรู้เหรอ
แม่ก็ชอบยุ่งวุ่นวายอ่ะ หนูก็ทำไม่ได้เดี๋ยวหนูจะชงนมให้เอง
ไม่ใส่น้ำก็ไม่เจจับแล้วก็เจ
เดี๋ยวแม่ทำดื้อว่ะ
ดูคนพ่อคนแม่ดูพ่อดูแม่ไง
น่ะแล้วน้ำมันไม่ร้อนแล้วว่ะ
มันจะร้อนยังไงมีจากใจดีน้ำมันร้อนเลยนี่ จากใจดี13 ช้อนอ่ะ
รู้แล้ว เหนื่อยแล้วนะเนี่ย
เหนื่อยก็ไม่ต้องทำดิกูทำมันเองกูเอง
เถียงคำไม่ตกฟากเลย
กูเถียงเรื่องที่จริง ไม่ใช่ว่าเรื่องไม่จริง แฟนคลับเอ้ยดูมาทำกับแม่นะด่าให้หนูหน่อยด่าให้แม่หน่อย
ชงนมเองก็มาวุ่นวาย
ตัวอีดอกตอง
แล้วจะได้กินดีไหม
13 ช้อนนะ
รู้แล้วนับอยู่แล้วโหแม่ อ้าวแม่หนูเจ็บ แล้วเห็นไหมนุ้งนับไม่ถูกเลย8 9 10 11 12 13เอาเพิ่มนิดนึง
ไม่เปิ้ม
เพิ่มไปนั่นแหละมาช้อนมาทำเองอย่ายุ่งดิโตแล้ว
ฮะ
ไม่ต้องมาสอน อะไรก็ไม่รู้
แล้วมาเทใส่นี่กอง
เดี๋ยวรู้นะไม่ต้องมายุ่ง
อุ้ยโคตรโคตรแม่งเอ้ยดูดอกทอง
เบื่อว่ะ
ดูดอกทองเอ
ก็ลูก้แม่นั่นแหละลูกอีดอกทองอ่ะก็ลูกแม่นั่นแหละ
ย
อะไรก็ไม่รู้เถียงคำไม่ตกฟากเลย
จะตกปากได้ไงกูเป็นแม่มึงอ่ะ
แล้วลูกเป็นลูกแม่ไหม
มึงเป็นลูกนกกอกอ่ะ
<laughs> เบื่อ กุ้มใจ
ไม่โดนหัวใจดิ
เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวจะชงเองไม่ต้องมายุ่งเพราะว่าเราไม่อยากให้แม่ทำเราอยากเป็นลูกที่ดีเราอยากเป็นลูกกตัญญูกตเวที
เออจี้จี้จี้
นี่ยังมายุ่งวุ่นวายสรุปก็ไม่ได้ชงแล้วมานั่งทำอะไรก็ไม่รู้ปวดหัว
คนดิ
ให้เขาโย ใจเย็น นมมันเหนียว
นั่นเห็นไหม
นมมันเหนียวอ่ะ
อีดอกนี่ก็อีแรดนี่
แม่อย่ามาด่าน้องลูกนะ น้องลูกเป็นผู้หญิง เหมือนนุกแหละ
ช่วยกันดีนะอีดอกตอง
อุสบาเวลาแม่ตีมาช่วยหน่อยลูกโอ้ยมันเจ็บมากเลย เอามาอ๋อแม่อย่ามาทำหนู
เปใส่นี่
เวลาแม่ตีมาบุษบามันจะมาช่วยไงอะไรก็ไม่รู้ชอบมายุ่งวุ่นวาย เบื่อโดนตีเลยอ่ะจะฟ้องปวีณาให้เจ้าตำรวจมาจับแม่ รังแกเยาวชน
จนพ่อมึงเหรอ แกจะตายหาแล้วเยาวชน
หนูจะชงนมให้แม่หนูอยากชงนมให้แม่ค่ะเพื่อนๆไม่อยากให้แม่เขามาเหนื่อยเข้าใจป่ะหนูชงได้อะไรก็ไม่รู้มาจุกจิกวุ่นวาย
กระจุกในนมจี้
ก็มาจุกจิกวุ่นวายหนูจนหนูปวดหัว
แล้วมึงจะกองไปจานใหม่ดิจ้ะ
กองให้มันหายแบบมันนี่มันไม่มีเศษตะกอนไงแม่เดี๋ยวมันไปติดสายอ่ะเห็นไหมแม่พูดนุกทำหกเลย
โอ้ ชีวิตของกู
แม่จริงเลยอ่ะหนูเบื่อแล้วนะแม่เราแยกกันอยู่เหอะ
กูทำของกูก็ไม่ได้เคยเยอะอย่างนี้เลย
นุกก็หัดทำของนุกอ่ะนุกเป็นเด็กนุกก็อยากหัดทำเมื่อไหร่นุกจะโตล่ะ
เด็กพ่อเด็กแม่มึง เด็กหนวด
เด็กหนวด
ควยเท่าถอก
เอามาเอาถุงนมมา
ถึงไหน
เอาถุงไปไหนล่ะ อีกถุงนึงเนี่ยกองมาอะไรก็ไม่รู้เพื่อนหนูปวดหัว ช่วยหนูด้วย ไปกินเกลือบ้านตะแป๊ะไปนอนปอแป๊ะตะแป๊ะเล่นนม จะชงนมเองอย่ามายุ่งนะ
เตะดีๆนะ
อ๋อ อ๋อร้อนแม่
เตะดีๆจะรู้ตอน
อ๋อร้อน อย่าด่าหนูสิ อ๋อ ร้อนมากเลย ต้องชงนมนะเพื่อนๆแม
โอ้ยพวกหีแม่งตายเถอะ
่เขาด่าหนูว่าหนูเป็นเด็กหนวด <laughs> แปลว่าอะไรแม่ บอกหนูหน่อยดิ อ่ะใส่น้ำมาเท่าที่ตัวเองต้องการจะเอากี่ออน แม่เขาด่าหนูก็เป็นหนูเป็นเด็กหนวดนะคะเพื่อนๆ โอ้ยปวดหัวใจ นี่ได้แล้ว3 มื้อ แป๊บหนึ่งนะคะโอ้ยน้ำเยอะไป อะไรเนี่ย
กูลืมดูขอโทษ
โอ้โหไม่ต้องขอโทษไม่ให้อภัยพอ
มึงตาย อีกจัง
น้ำมันลวกใส่มือน้อง
ตายจ้ะ
แม่บอกให้นกตายอะ ทำดีๆหอยร้อนมือ โอ๊ย ร้อนเลยอะ
ไป 13จ้อง
รู้แล้วขอ14ได้ไหม
ไม่
ไม่ได้เล่นไม่ได้อยากจะเล่นเลยนะพี่หนูไม่ได้อยากจะเล่นกับแม่เลยหนูวันๆหนูนั่งทำงานหนูไม่ได้นั่งเล่นทับจิ๋มนะ
ตักนมใจและคน
รู้แล้วกำลังตักอ่ะร้อนมันร้อนลูกมือมือพอง หนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนคุยไป เดี๋ยวนับนมผิดอ่ะ2 3 4 <laughs> ตักนมใส่ก่อนนะคะตักนมใส่ก่อนนะ5 6 7 8 9 10 11 12
อันก็ล้นเชี่ย
13เดี๋ยวเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้อ่ะเผื่อ14โอเคจบขอช้อนอ๋ออยู่มือ เดี๋ยวชงให้ก่อนนะจริงๆไม่ได้อยากจะมาเล่นเลย
เรียกป้องเหรอ
คือ หนูไม่ได้อยากจะเล่นแม่เขามาเล่นวันๆหนูใครอยากจะมาเล่นนะพี่วันหนูไม่ได้นั่งทับจิ๋มนะหนูทำมาหากิน
ก็มาแดกป้องเหรอไม่เห็นออกไปไหนเลย เอาเงินไป20,000เก็บไว้ไหนไม่รู้เอ้ยกระเป๋าหายไอ้แกมขโมยแล้ว
ไม่หายอยู่นี่แหละจะเก็บเองหนูไม่ได้ต้องทับจิ๋มนะวันหนูต้องทำมาหาแดกอ่ะต้องทำมาหากินมีแต่แม่นี่แหละเขามาชวนหนูเล่น หนูจะทำหนูชงนมอยู่ก็มาวุ่นวายกับหนูปวดหัว โอ้ย จะฆ่าตัวตาย ดูแล้วยิ้มตามเลยขอบคุณมากค่ะแล้วแม่เขาก็เป็นอะไรไม่รู้อ่ะด่าหนูกินตั้งแต่เช้าเลย ไม่รู้เอาแรงมาจากไหน
ปัง
อะไร
อ๋อ
ไม่ให้ฟัง แล้วนมก็เหนียวมากเหนียวมันจิ๋มนุ้งเลยตอนมันจิ๋มนุ้งเหนียวอ่ะ
นมยี่ห้อนี้เหนียว
เหนียวอ่ะ พูดให้มันชัดหน่อยดิ
นมยี่ห้อนี้เหนียวโอ้ย ไม่ใช่นมยี่ห้อนี้เหนียว
นมยี่ห้อนี้เหนียว ไม่มีฟันก็พูดไม่ชัดไง น่าสงสาร
ต้องมาสงสาร
แม่ป่วยเหรอใจแม่ไม่ป่วยใช่จ้าแต่ใจตอนนี้แม่ป่วยแม่เขาด่านุกอ่ะแล้วใช้นุกดีๆให้ใช้นุกมาชงนมอ่ะ
ถ้าลูกดีไปด่าลูกทำไมใช่ไหม
ใช้นุกงงงทำอย่างนั้นนุกเป็นผ้าชิลิน
อ่ะบีบเดี๋ยวมันแข็ง
รู้แล้ว พูดมันชัด
อย่าล้อเลียนดิ
<laughs> แม่พูดไม่ชัดไง <laughs> อย่าแม่บอกว่าอย่าย้อนเย็นแม่นะแม่บอกอย่าย้อนเย็นกูนะ ใช่ไหมพูดดิ
อย่าย้อนเย็นจุ
อย่าย้อนเย็นจู <laughs> ตอนเด็กๆแม่ชงนมให้เราดื่มตอนนี้นุกกี้มาชงนมให้แม่ดื่มไม่ค่ะพี่ต้องเปลี่ยนว่าตอนเด็กๆแม่ชงนมให้นุกดื่มตอนนี้นุกชงนมให้แม่มาด่าค่ะ เบื่อมากเลยอ่ะ เอาวันนี้
ตีก่อน
รู้แล้วใจเย็นโอ้โห มีสองมือนะไม่ใช่ทศกัณฐ์ ไม่ได้มี 10มือ
กูก็มีสองมือแต่กูเร็วตัว
แม่อย่ามาพูดหนูเหนื่อย ร้อนจิ๋มไปหมดแล้วเนี่ย
สิ่งนี้อะไรถอดออกมาคุยเจ้าจอก
อีกแล้ว ไม่มีเงินให้แล้วนะ
นี่ทุกวันนี้มึงก็เอาแต่กู
โอ้ยด้วยนมเหนียวมือไปหมดเลยอ่ะ นมเหนียวมือไปหมดเลยนมยี่ห้อนี้มันเหนียวไงเพื่อนๆทุกคนต้องระวังนะคะเดี๋ยวนมร้อนเดี๋ยวนมหกใส่มือมือพอง โอ้ยมือพองแม่ อุ้ยร้อนจริงแล้วเนี่ย โอ๊ยร้อนปวดแสบปวดร้อนจังเลยแต่เพื่อแม่ฉันทนได้ อุ้ยแม่เนี่ยมันเป็นตะกอนเห็นปะพอมันเป็นตะกอนเนี่ยมันไปติดที่สายแม่ไงแล้วมันจะทำให้แบบใส่แม่ตัน
เขาเจ้า
รู้แล้ว <laughs> ไอ้ยอ้าว
อยากเขาเจ้าแดง
รู้ไม่ได้เดี๋ยวนมมันไม่แตกนะ
เดี๋ยว
โอเค ได้แล้วนะคะชงนมเพื่อนๆค่ะ ไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครเห็นนุกกี้ว่าเป็นลูกกตัญญูกตเวตี้ช่วยกดไลค์กดหัวใจกดแชร์
เดี๋ยวไปจดให้มันเลยจดให้แม่
และติดตามชมผลงานของนุกกี้ Pretty กระเทยช่างฝันได้ต่อไปนะคะในคลิปหน้านะคะวันนี้นะคะนุกกี้ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆนะมาทำคลิปแหย่แม่นิดๆหน่อยๆให้เพื่อนได้ชมนะคะวันนี้แม่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากค่อนข้างที่จะมี power นะคะไม่งั้นคงไม่ต่อกรกับหนูได้ขนาดนี้หรอกอ่ะแม่คะบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยแล้วก็บอกรักเพื่อนๆด้วย
โบกมือ บายบายเป็นความหมายว่าน้องลาก่อนลาก่อนลาก่อนสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าบ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะ